ผิวหน้าไม่กระจ่างใส ริ้วรอยหมองคล้ำฝ้ากระเกินอายุมาฟังทางนี้ค่ะ 40 กว่าแล้วมีปัญหามาแน่นอนอยู่แล้ว ผิวก็จะมีความแห้งกร้านริ้วรอยมาตามวัยนะคะ
ค่ะ
ตีนการ่องแก้ม ร่องน้ำหมากเนี่ยชัดมาก เพราะว่าเราร้องเพลงไง เราจะต้องเจอสปอตไลท์ฝ้ากระจุดด่างดำพวกสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอเห็นเลยว่าหน้าดูแก่กว่าตอนนี้อีก
ค่ะ
แต่โชคดีมากได้ใช้ ALESE Miracle Boosting Serum เป็นน้ำตบ 2 in 1 เขาจะมีความเป็นทั้งน้ำตบและเซรั่มในขั้นตอนเดียว เขาจะมีสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยมากกว่า 16 ชนิดเลย ที่สำคัญเลยจะมีแพลงก์ตอนซิงโคลาเจน
อา ค่ะ
แล้วก็กิกกะไว้
ค่ะ
เนื้อครีมเป็นใส ๆ เลยค่ะ ตัวนี้เขาจะช่วยในการฟื้นฟูผิวที่เสีย
อ๋อ
ให้กลับมาแลดูดีขึ้น กระจ่างใสขึ้นนะคะเขาจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีความเข้มข้น ซึมซาบไว แล้วก็ชุ่มชื้นมากเลยนะคะ ใช้คืนแรกตอนเช้ามาเนี่ย
ค่ะ
หน้าแบบนุ่มชุ่มชื้นขึ้นเลยใช้มาระยะหนึ่งรู้สึกเลยว่า ผิวเราทำไมมันแลดูเรียบเนียนขึ้นริ้วรอยต่างๆ
ค่ะ
นี่มันก็แลดูตื้นขึ้น แล้วก็จางลงด้วยเขาเป็นผลิตภัณฑ์จากเกาหลีนะ
ค่ะ
แต่พัฒนามาเพื่อผิวของคนไทยนะคะ
อา
ตัวนี้ช่วยในการบำรุงอย่างเต็มรูปแบบทาได้ทั้งกลางวันและก็กลางคืน
ค่ะ
แล้วก็อ่อนโยนมากสามารถทาได้ทั่วทั้งหน้าไม่ต้องเว้นรอบดวงตาเลย
ค่ะ ค่ะ
ผู้หญิงใช้ได้นะ ผู้ชายก็ใช้ได้ เพราะว่าตัวนี้คือตัวเดียวจบใช้ได้กับทุกสภาพผิว
ค่ะ
ขนาดพี่ฝนผิวแพ้ง่ายยังใช้ได้เลย
ค่ะ
เพราะไม่มีสารอันตราย นี่แหละเคล็ดลับที่ทำให้เราหน้าเด็ก
ใช่